ยาวมากมันก็ไม่สวย
ใช่แล้วเบอร์สี่สองอันไหนเดี๋ยวขึ้นไป ได้เหรอ สี่สองอ่ะนี่ใส่สี่สอง ไปจ่ายตังค์หรือยัง แล้วอันเนี้ยกลุ่มไหน ไปหากลุ่ม อ่ะสี่สองเนี่ยอ๋อนี่ก็เข้าสี่สองไหนแล้วนี่
อ๋อครับกลุ่มไหนอยู่ไหนอะกลุ่มกลุ่มแปดเหรอดีดีไปกลุ่มแปดจ่ายตังค์ก่อนค่ากระเป๋าเราอะไรจะเอาอะไรก็บอกเขาไง เราจะเอาอะไรเราก็จ่ายเงินตรงนี้ไง กระเป๋าเข็มขัด
ก็ไม่เอาถุงเท้าได้ก็ไม่เอาก็
เออถุงถุงเท้าไม่เอาก็ไม่ต้องซื้อ
แต่เขาบังคับแล้วต้องถามเขาต้องเท้าหนูมีอยู่แล้วได้ไหมคะหรือว่าต้องไปที่ปาก เอาแบบให้เหมือนเล่นเกมอ่ะ เนี่ย
<laughs> รู้จักรู้จักครูรู้จักหวัดดีมืออะเวลาเจอเขา